สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันพฤหัสนะคะ คาบเรียนแรกเวลา 8:30 ถึง 9:30 นะคะ ก็พบกับครูกิ๊กอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะครูกิ๊กจะมาสอนเรื่องการทำให้วัตถุนะคะ และวัสดุเปลี่ยนแปลงนะคะ ต่อจากคราวที่แล้วนะคะ เรามาดูกัน ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนก่อนจากคราวที่แล้วนะคะว่า นักเรียนคิดว่าหากแยกชิ้นส่วนย่อยนะคะ ของวัตถุออกจากกันเราจะสามารถนำชิ้นส่วนย่อยเหล่านั้นไปทำเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้หรือไม่นะคะ เรามาดูกัน ทบทวนก่อนนะลูก การประกอบวัตถุชิ้นใหม่จากชิ้นส่วนย่อยนะคะ เขาบอกว่าวัตถุนะคะคืออะไร วัตถุนะคะคือสิ่งที่นำมาใช้ทำเป็นสิ่งของต่างๆ เช่น ไม้ ยาง กระดาษ แก้ว โลหะ และก็พลาสติกนั่นเองค่ะ ส่วนวัตถุคืออะไร วัตถุนะคะคือสิ่งของที่ทำมาจากวัสดุชนิดต่างๆนะคะ ประกอบกัน นะคะ ซึ่งเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะคะ เช่น วัตถุแต่ละอย่างนะคะทำมาจากชิ้นส่วนย่อยๆ หลายชิ้นประกอบกัน นะคะ ซึ่งชิ้นส่วนย่อยแต่ละชิ้นอาจมีลักษณะเหมือนกันหรือแตกต่างกันก็ได้นะคะ เมื่อนำวัตถุมาแยกชิ้นส่วนย่อยแต่ละชิ้นออกจากกันแล้ว จะสามารถนำชิ้นส่วนย่อยเหล่านั้นกลับมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ และสามารถนำวัตถุชิ้นใหม่ไปใช้ประโยชน์ได้อีกด้วยนะคะ เช่น อะไรดี เช่นอันนี้นะคะ กุญแจ ดูนะ กุญแจรถครูเด็กๆเห็นไหม กุญแจรถครูอันนี้นะคะ กุญแจอันนี้นะสีดำ วัตถุอันเนี้ยกุญแจรถเนี่ยเขาเรียกว่าวัตถุใช่ไหมคะ ก็คือสิ่งของที่ทำมาจากวัสดุชนิดต่างๆ แล้วกุญแจรถของครูเนี่ยทำมาจากวัสดุชนิดไหนนะคะ กุญแจรถของครูทำมาจากพลาสติกเห็นไหมคะ สีดำๆตรงนี้เป็นพลาสติก แต่ตรงนี้เป็นเหล็กนะคะ เป็นโลหะ เพราะฉะนั้นเวลาเราแยกชิ้นส่วนออกมา เหล็กก็สามารถมาแยกย่อยออกมาเป็นเหล็กกับพลาสติก เราก็สามารถมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ อาจจะเป็นกุญแจมอไซค์นะคะ หรือว่ากุญแจอะไรก็ได้ต่างๆ หรือเป็นพวงกุญแจก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ หรือจะเป็น อะไร เป็นอันนี้ หมอนผ้าห่มนะคะ หมอนรองคอนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าวัตถุใช่ไหมคะ คือทำมาจากวัสดุชนิดต่างๆ แต่เมื่อเราแยกออกมาเราจะได้เป็นอะไรคะ หมอนผ้าห่มทำมาจากอะไรลูก ผ้านะคะ ผ้า แล้วข้างในก็จะเป็นนุ่นนะคะ เราสามารถแยกออกมาแล้วทำเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ เช่นทำตุ๊กตานะคะ ต่อมานะคะ ต่อมา ตัวอย่างการประกอบวัตถุชิ้นใหม่จากชิ้นส่วนย่อยนะคะ เด็กๆเคยเล่นว่าวกันไหมเอ่ยนะคะว่าวนะคะก็จะทำมาจากอะไรลูก พอเวลาแยกชิ้นส่วนออกมาก็จะมีเชือกนะคะ ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าเชือก แล้วก็ไม้นะคะ ไม้ แล้วก็กระดาษคือสีเหลืองๆเราแยกออกมาได้แบบนี้ แต่เราสามารถมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ ทำเป็นอะไรลูกทำเป็น คันธนูนะคะนำไม้และเชือกนะคะ มาทำเป็นคันธนูนะคะทำแค่2อย่างนี้เอามาทำเป็นคันธนูได้นะคะ ก็เรียกว่าวัตถุอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้คือหมอนเด็กๆเคยเห็นอยู่แล้วนะคะทุกบ้านต้องมีหมอนเนาะเวลาเราแยกชิ้นส่วนออกมาเราจะได้ผ้า ได้ใยสังเคราะห์หรือนุ่นนั่นเองนะคะ แล้วก็ได้เรามาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ก็คือตุ๊กตานั่นเองนะคะ เป็นตุ๊กตานะคะ ต่อมาเขาบอกว่าหากแยกชิ้นส่วนย่อยของวัตถุออกจากกัน เราจะสามารถนำชิ้นส่วนย่อยเหล่านั้นไปทำเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้หรือไม่อย่างไรนะคะ ก็คือได้นะลูก แต่เมื่อเรานำชิ้นส่วนย่อยแต่ละชิ้นออกจากวัตถุ เราสามารถนำชิ้นส่วนย่อยเหล่านั้นมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้นะคะ และสามารถนำวัตถุชิ้นนั้นไปใช้ประโยชน์ได้อีกด้วย เช่น ตู้เด็กๆเห็นตู้ไหมบางบ้านก็มีตู้ใช่ไหมลูกตู้เวลาเราถอดตู้ออกมาก็จะได้ไม้ ได้ตะปู ได้น็อตใช่ไหมลูก แล้วเราไม่อยากได้ตู้และเราอยากได้เป็นอย่างอื่น เป็นชั้นวางของ ชั้นวางรองเท้านะคะ เราก็เอาไม้นะคะ แล้วก็น็อตเนี่ยที่เราได้รื้อออกมาจากตู้เสื้อผ้าเนี่ยค่ะ ไปทำเป็นอะไรลูก ไปทำเป็นชั้นวางของได้นะคะ อันนี้คือการแยกวัสดุชนิดย่อยๆที่เราสมมติตู้เราไม่ใช้แล้ว ตู้เราพังแล้ว เราก็แยกตู้ออกมานะคะ เป็นไม้ เป็นตะปู เป็นน็อตนะคะ แล้วไม้กับตะปูเนี่ยไปทำเป็นชั้นวางของได้นะคะ ก็ได้เป็นวัตถุชิ้นใหม่ขึ้นมานะคะ ต่อมาเรามาดูใบงานกันนะคะ ใบงานคราวที่แล้วครูให้เป็นแบบนี้เลยใช่ไหมคะ ให้เป็นแบบนี้เลยเนาะให้เด็กๆนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะทำ เช่นเบาะรองนั่งประกอบด้วยผ้าและนุ่นนะคะ แล้วก็มีอะไรเตียงนอนประกอบด้วยอะไรบ้างให้เด็กๆเขียนไปนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามส่งมาให้คุณครูดูด้วยในไลน์นะลูก ก็จบแล้วนะคะ เรื่องการ เปลี่ยนแปลงของวัตถุนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะคาบเรียนหน้าเราจะมาเรียนเรื่องใหม่กันนะลูกเนาะ เมื่อทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆถ่ายมารูปมาให้คุณครูดูด้วยในไลน์นะคะ คุณครูจะได้เช็คชื่อนะคะ ว่าเด็กๆได้ทำงานครบแล้วนะลูกเนาะแล้วไว้จบพบกันใหม่นะคะ คาบเรียนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย